คนจนหาเอาจุกมันออกอะออกจากปากอะ
อีกคนเรียนด้วยกันห้องเดียวกันหมดเลย
ตื่น ห้องมันตื่นใจก็มี
เป็นเพื่อนกัน
ฮะ
เขาถามโอ้โห มอ หมดมอต้นสอบเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งไม่รู้อ่ะ ใช่ไหม อีกคนไปไหนใครเอ๊ะเหรอเอ๊ะกลับบ้านแล้ว ดูฝา ไม่ให้ดูค่ะพอดีว่าไม่ได้ ไม่ได้ล้างมันดำ อ๋อมอโต้เสร็จเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอมุกไม่ไลฟ์เหรอเดี๋ยวมันก็ไลฟ์ละอีมุกไลฟ์เลย
ใครใครบอก
หาวขนาดนี้คนคนไป ตึงมาว่าเพิ่งตื่น เพิ่งตื่น
ไปเซแน่ไปเซแน่
ขอบคุณโหขอบคุณ หน้าฮามเป็นอันนี้แล้วอ่ะ
ไปคลินิกหมอ
อู้ทรงนักรบ
เอานี่ทับหน้าหาหายละ
พิกัดรอบเซ็นทรัล
ได้เหรอ
แต่เคยรอดแต่แบตจะหมดอะ
กาแฟต้องเข้าแล้ว หาวจน น้ำตาปิแล้วเนี่ย เออต้องหุงข้าวอยู่ไหนวะ
มีคนบอกว่าตะวันเจอเส้นที่มันหักขนาดนี้
ขอบคุณค่ะเมื่อวานขอบคุณอะไรนะ เค เอฟ ซี ฟรีด้วย
เออ เค เอฟ ซี แห่งคนหลายคนมาห้ามรู้จักใครเลย
พี่น่ารักขอบคุณค่ะ อีเวนอุ้ยคำหยาบคุณเวน มาเอาเดี๋ยวโดนเดือดเหรอ คุณเวนทำตกไม่ดีเลย
ถือไล่ดีกว่า
สู่อ่ะยังไม่ยังคือสู่กลับเลยอ่ะ
ไปไปบ้านกูแว่
ที่อยู่แห่ง
ต้องโยนกลับมาเหมอ่ะขี้ข้านอ่ะ
ใช่ มึงเก็ตฟิลก็ตอนให้กูอยากไปการราชภัฏคือกูก็มีเพื่อนตั้งปุ่นอ่ะถ้ากูมาห้าสูงให้ก็ต้องมาส่งสูง
สวัสดีค่ะทุกคนมาพิมพ์ก็ได้อะแต่คนไลฟ์จะหลับละ
อุ้ยอะไรอยู่นี่ไปอีก
นี่ยังไม่ได้เต้นเลย ยังไม่ได้เต้นลงเลย
อุ้ยอุ้ยอ่ะ ละ
โอ้โหแบนเหลือเป็ด
หน้าเหมือนอันนี้เลยว่ะ หน้าเหมือน
คนดูลอยไปมันดูหนังดูปัญหาวะ
สวัสดี วันนี้อยู่กับแป้ง
ขอบคุณค่ะ เอฟซีค่ะตามมาจากไอจีจริงเหรอ
อยู่ไปได้ปิกอุ้ย โคตรอืดอ่ะ
ไอจีกับ TikTok มันคนละคนเลยจบแล้วต่อไหนคะ
ดูเอ็มหน่อยเอ๊ไปอยู่อ่ะเอ๊ตอนนี้อยู่กับแป้ง่
ไม ไม่รู้อ่ะเราติดก่อนนะจะบอก
เอ๊ปิกบ้านไปละ คือก็มาไล่แล้ววันนี้
ตอนนี้เอาให้จบมาหกก่อน
มาไล่ช่องแป้ง
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปไปบ้านนะ บ้านแบบเคลื่อนไปไหน
อุ้ยอยากไปเล่นหิมะแต่หนาวอ่ะ <laughs> เพื่อนบอกไปทัศนศึกษาไปเล่นเป็นหิมะบอ
ไหน
เอ็นดูพี่ <laughs> เอ็นดูก็ต้องพิมพ์จะได้ไม่หลับ นี่
ไข่นี่
สวัสดีทุกคนโอ้โหคนดูไล่สามสิบปลาย
อีนี่เหมาะมันว่าอีทากันแดดไหม
ร้องทำไมไม่ ไม่ได้ร้องนะไม่ได้ร้องเพิ่งตื่น
ดูค่ำค่ำ อีนี่หอหาข่าวเอา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเต
คนเดิมกะ
เออ มันห่อนอยู่
มันอยู่อีกช่องหนึ่งอะบักกล้าลงอ่ะช่องนั้น
ไข่คุยกับนมช่างไฟปวสหรอ กองตาไปกองตาอย่างวันนี้เดี๋ยวเตอะมันผูกอะมันผูกเห็นสับ
ของตาวันนี้อู้คนดูร้อยเก้าสิบห้าคน
อู้เห็นได้ตะว่ะ
ดูคนหลังหน่อยเอาอีมุก
มาเอาขาขามาเอา
เออคุณ คุณมุก คล้ายแสงจ้าเลยขอบคุณค่ะมีแต่คนบอกแต่ว่า
โอ๊ย
คนมองว่าไม่เหมือน เพราะว่าไม่เหมือนแสงจ้าสวยแล้วดูได้ ได้สิ
งอกมาทุกคนงอกมา ไล่หาแค่สิบเอ็ดคน
สวัสดีค่ะ
เล่นมาเจอแป้งขาวพอดี
<laughs> ใครรับเลย
พี่โอเข้าไปกดใจเร็ว
อุ้ยแล้วคนดูเยอะมากเลย
ทุกคนมาดูอย่างนี้มาดูปัญหาวะ
เอาไปเซ็นกาไปมาอีกกี้นี่ไปกำเดียวคนนะ
มุก มุกไลฟ์อยู่สดอยู่หลังนี่ ไปดูช่องมันไหนมุกมันไลฟ์อยู่ไม่รู้
ใครวะ
บอสรถไฟ เออรถไถซิ่งลั่นทุ่ง
เออทุกคนมันไปเปลี่ยนยางมาเนี่ย สียังพูเหมือนกันเลย
นูก็นึกว่าตัวแบบไปซื้อน้ำกันนี่จะจะไม่นั่งกินไอติมนี่
ไอติมไหน
ไม่กินไอติมเซเว่น
ค่าบัตรได้ซื้อแต่มีโอสามารถนั่งได้
ดังได้นะ
ไม่รู้
ตบแตน โอ้นั่งอยู่ห้องเนี้ยแป้งหายมากินนี่นี่ในตู้เย็นนี่
หน้าฮะแบบลูกแล้วเนี่ยตาจะรับไปติ๊กโอ้คนดูรถเลยอะ มีโอ้คนจ้างต่อสิบบาท
แม่
บอกถ้าถ้ามันมีกูในในฮั่นมันจะขึ้นอ่ะแป้ง
มาจ้างดีกว่าสร้างคนเดียว ไหนบะมาได้ชาติไอแพดมาเป็นติดอะ
แต่คนละมุมอยู่ด้วยกันเนี่ยมันอยู่เนี่ย
ย่าอย่างอยู่น่ะย่าอย่างอยู่กะ กำลังตื่น
มันงมอ่ะ
ตื่นน้ำมาไล่สด
มันมาหาอีแป้งอีแป้งกำลังตื่นอ่ะ
อู้คำยามันจะโดนแบน
เออมาหาพี่แป้ง
มาหาคุณแป้งอีก
มาหาแป้งแป้งเปื่อน
เฮ้ยวันนี้มุกเอา iPad มาก่อน
เอามาเอาเล่นเนาะ
เปิดแพด
ไม่อยากเล่นโอมิอ่ะ
อ๋อเออ
ปล่อยเน็ตคนเดียวนะ
วันนี้ได้
เอ้ยเน็ตหอยแป้งมีอยู่
สวยขอบคุณค่ะ
เอ้ยหอพี่แป้ง
หอคุณแป้ง โอ้ทุกคนคนดูลงทำไมอ่ะ
อ้าว
ทุกคนแต่เจ้าเมื่อเช้าเขาฝันอ่ะ
อันนี้
เขาฝันว่า
ใช่ค่ะ
ฝันเขาเขาฝันว่าเอะกับเขาเป็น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 โรคจิตประสาทอ่ะ
ยังมาได้ปิ๊กเพราะมันโหนอ่ะรอสัก รอสักห้าโมงป่ายหกโมง
สวัสดีค่ะ
เบกกี้ หันหน้าตาหลังแม่นอยู่ด้วยกันเนี่ย ไปเปลี่ยนยางมาทุกคนเนี่ย เบกกี้มันเจออะไรมีแป้งนี่
คนออกหมดละเหลือร้อยเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทเอ้ยเจ็ดสิบเก้าคน
มึงต้องกดตรงไหนอ่ะ
ไหน
อันนี้เหรอ
ใช่
สวัสดีทุกคน
ใครต้องมานะเป็นแชทเก่าเหรอ
แชทเก่ากัน
ขอบคุณค่ะ
มันบ่อยู่
โอ้ร้อนทุกคนมันนั่งอืดแล้วเนี่ย
สวยมาก
เอ้ยเขามันข่าวมางานมาตอนเนี้ย ทุกคนไปเปลี่ยน